มื้อนี้ นะคะเราสนนราคาไปที่328 บาทนะคะทาน3คนค่ะคุ้มมากค่ะ มื้อนี้แกมเลี้ยงนะ
ตอนตั้งสั่น
แม่รู้ตัวนี่ ฉันไม่เห็นไม่บอกเลยทำไมไม่ร้อนตัว
อืม
แม่ร้อนตัวไหม
แซมชอบแซวแม่
เอาไหม ไม่
ร้อนองุ่น
ฮะ
วันนี้ปิดเทอมพาลูกชายมากิน
คำแรกที่จำได้ยิน
ได้ยินแน่
จำที่พูดอะ
ข้าวกันที่เซ็นทรัล
ฮะอะไรวะซอสองุ่น
กินที่ซานตาเฟ่กันค่ะ มากับสองหนุ่มวันนี้
ซอสองุ่น ได้ยินครั้งแรกซอสองุ่น
ป๊าป๊าไปทำงาน
เดี๋ยวซ้อมมันหุ่น
เหลือสองหนุ่ม อยู่เป็นเพื่อนแม่แม่ก็ปิดเทอม ลูกก็ปิดเทอมค่ะช่วงนี้ก็เลยมากินข้าวกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านซานตาเฟ่ สาขาเซ็นทรัลพลาซาโคราชค่ะ ปิดเทอมนี้ใครไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ก็แชร์บอกต่อกันนะคะ ทำไมน้องแซม <laughs> เปิดหัวจี๊ด นี่แอบแซว
โอ้โหกินน้ำเร็วไป
ช่วงนี้ที่ซานตาเฟ่จะมีโปรโมชั่น ลด 50% นะคะ วันนี้เราก็สั่งไป2เซต เซต189นะคะสเต็กไก่ ซอส spicy คู่กับสเต็กอะไรนะ สเต็กสันคอหมู นะคะ คู่นี้189แล้วก็อีกเซตหนึ่งที่เราสั่งเป็น สเต็กไก่ ซอสจิ้มแจ่วคู่กับสปาเกตตี้ ซอสขาวนะคะอันนั้น119 บาทมื้อนี้ นะคะเราก็
สามสองแปด
มื้อนี้เราสนนราคาไปที่328 บาทนะคะทาน3คนค่ะคุ้มมากค่ะ โปรโมชั่นนี้น่าจะ อยู่ช่วงนี้สักพัก ใครที่มองหาร้านสเต็ก อร่อยราคาน่ารัก ก็ลองมาตำดูนะคะ ซานตาเฟ่นะคะทุกคน
นั่นเหรอ
อร่อย
นะแกเห็นใน TikTok นะ
เอออะไรคือป่งป่ง
โป่งแรกโป่งก็คือโป่ง
<laughs> อะไรคือบุยบุย
ตอนนี้
พอตรวจสอบรายการอาหารด้วยนะครับ
มื้อนี้แกมเลี้ยงนะ
ตอนตั้งสั่น
<laughs> มีตังค์เท่าไหร่
อยู่6,000
โอ้โห มีตังค์มากกว่าแม่อีก มื้อนี้แกมเลี้ยงนะ
ไม่เลี้ยงไม่เอา
เอานึกว่าใจปั๊ม
มีเฉลี่ยต่อคนแค่นั้นแหละ
ต่อคนละเท่าไหร่
คนละ109.33 บาท
<laughs> อ๋อเนี่ย
มาหารกันเอา
ยอดรวมเท่าไหร่
328 บาท
เนี่ยโอ้โหคำนวณให้ด้วย หารคนละ109 บาท
พอดี
<laughs> คนเนี่ยจ่าย ปวดหัวตึ๊บ <laughs> ปวดหัวเลยเหรอมีตังค์กี่บาทแซม
100 เดียว
ได้มาจากไหน100
ถูกให้
ปู่ให้ปู่ถูกหวย <laughs> เอามาแชร์ว่าไม่พอนะเนี่ย109 บาท
109 บาทเออว่ะ ไม่พอนะ
<laughs> มีอยู่100 เดียว <laughs> น่าสงสารนะ อีก9 บาทขอใครเนาะ ขอใคร
ของแม่
ขอพี่แกม
ของแม่ ของแม่
แม่มากินฟรีวันนี้แกมาเลี้ยง
เอา
<laughs> พี่แกมเลี้ยงแม่วะ แม่เลี้ยงแกมโตแล้วแกมก็ต้องเลี้ยงแม่
อาบน้ำตอนเที่ยง
ใช่ไหม
อาบน้ำตอนเที่ยงเลย นี่อาบน้ำตอนเที่ยง
เอาทำไมอ่านแล้วตอนเที่ยง
เขาจะอยู่บ้านกัน จะไปซื้อข้าวเลยไม่อาบน้ำเลย เออเขาเลยต้องมาด้วยไง
โอ้ ประจานประจาน <laughs> มีความประจาน
อาบน้ำตอนเที่ยง
ไม่ใส่ประจานแม่ ประจานแม่ไม่ดีนะ
ใช่ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
โอ้แล้วเดี๋ยวรออาหารมากินข้าว
โอเคครับ
หิวแล้ว
หิวยัง เหรอ จะเป็นหิว